เริ่มงานแล้วครับ Changhai พาราวุธ ลุยกลางซ้ายขวาเหลาครับ พลายฐานทัพ พลายประเสริฐครับ เฮ้ย ไปเว้ย ไปเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ช้างไม่ได้เดิน เฮ้ย เฮ้ย นี่พอนานๆ ทำทีเอา ต้องเครื่องอืด โอ้ พลายฐานทัพครับ เฮ้ย ด้วย ลากลงครับ ลากลง ใส่พอประมาณที 5-6 ต้น รวบเสร็จก็ลง ไป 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 ไม่หยิกไป ไม่หยิกไป ใส่แล้วล่ะต้น เฮ้ย พลายฐานทัพครับ FC อยากเห็นพลายฐานทัพลากไม้ครับ ลากงานดีมากครับ ดูครับ อุ้ย ซ้าย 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 ซ้ายไป ซ้าย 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 ไป ซ้าย เอ้า ซ้ายไป ซ้าย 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 เฮ้ย เฮ้ย เวลาทำงานลูกเออ ทำงาน ทำงาน พูดจาอะไรพอคุณกันบ้างไหมกวาง เฮ้ย เข้าทางแล้วไปดา เฮ้ย เดือด เดือดไป เรื่อยๆ ลมพัดในป่าปาล์ม ไม่มีลมเลย โอ้ย เฮ้ย ลงเรื่อยๆ เนินๆ ครับ ลื่นสักนิด ช้างรีบไม่ได้ครับ ต้องใส่บูทครับ ต้องใส่บูท ลื่น โอ้ย ไป ไป อุ้ย กินแต่กิ่งยางนั่นแหละ ไม่ได้กินหลายวันแล้วของปอ ไป นานๆ กินทีหวานเลย ไป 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 อุ้ย ไป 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 อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย โอ้ย เราเองก็ยังลื่น อุ้ย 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 ไป ลูกพี่ปานมาแล้วครับ ลูกพี่ปานมาไม่รู้ น้องกาดยกแค่เลงแล้วโด โอ้ย ไป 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 กินอะไรนักหนาวะ กินกาตังมันก็ได้กิน อุ้ย ไป อุ้ย น่วง อุ้ย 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 หาย ทำเป็นเล่นยกเลอะ ดมไม่ได้แล้ว ขี้เปื้อน อุ้ย ไป อุ้ย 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 ไป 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 ทำงานทำการกันมั่งเต้าเอ้ย ขวามา ขวา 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 อุ้ย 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 ลาทางหน่อย เข้าทางหน่อย อุ้ย ไป อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย ไป อุ้ย ขวามือ ขวามือ ขวามาเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม ขวามือเอ็ม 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 ถอยขวามือเอ็ม ขวามือเอ็ม ขวามาเอ็ม มาเอ็ม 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 ไปเลงนู่นแล้ววะ หลายเลง ขวามือเอ็ม เอ็ม อุ้ย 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 ดมไม่ได้ เอา จับซ้ำตั้งหน้ากับเพื่อนแล้ว ไม่ได้เดิน ไม่ได้ทำงาน เฮ้ย ไป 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 ขวาไป ขวา ขวา